สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพนะครับโดยช่องที่เราเนี่ยจะพาคุณไปสปอยถึงเรื่องราวของหนังและซีรีส์ที่คุณหลงรักครับในตรงนี้ครับเรามีเรื่องราวสุดมหากาพย์จากจักรวาลของ Dune มาเล่ามาสู่กันฟังครับกับหนังเรื่อง Dune Part 2 ครับซึ่งจะพาเรากลับไปที่ดาวของอาราคริสที่เต็มไปด้วยการต่อสู้การทรยศและความหวังที่ถูกทดสอบครับหลังจากที่เราได้เห็นการเดินทางของ Paul ในภาคแรกในตอนนี้ครับถึงเวลาแล้วที่เขาเนี่ยจะต้องรับมือกับความรับผิดชอบที่ต้องหนักหน่วงมากขึ้นใน Dune Part Two ครับจะเล่าถึงเรื่องราวของ Paul ที่ต้องต่อสู้เพื่อชิงอำนาจในจักรวาลที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ทางการเมืองและการทรยศความสัมพันธ์ระหว่าง Paul และชานี่ครับการทดสอบอย่างหนักในขณะที่เขาเนี่ยต้องรับชะตากรรมที่ถูกกำหนดเอาไว้และนอกจากนี้ครับเราจะได้เห็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่และผลลัพธ์ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงจักรวาลนี้ไปตลอดกาลโดยในหนังเรื่องนี้ครับไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องราวของการต่อสู้เพียงอย่างเดียวครับแต่ยังเต็มไปด้วยการสำรวจถึงเรื่องของอำนาจความรักและความเสียสละถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปรับฟังสปอยหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับกับ Dune Part 2 โดยใน Dune Part 2 ครับเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่รอเราอยู่สิ่งที่คุณจะได้พบเนี่ยไม่ใช่แค่การต่อสู้ระหว่าง2ตระกูลยักษ์ใหญ่แต่ยังเป็นการเดินทางที่ทำให้เราได้เห็นความลึกซึ้งของตัวละครในแต่ละตัวอย่างแท้จริงการตัดสินใจที่เต็มไปด้วยผลกระทบในอนาคตโดยในตัวหนังครับเปิดมาที่ Paul ที่มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตเมื่อเขาเนี่ยเริ่มรู้จักตัวตนมากขึ้นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและความสูญเสียเนี่ยเขาต้องเผชิญกับความจริงครับที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนที่แท้จริงแล้วเนี่ยเขากับเจสสิก้าครับไม่ได้มาจากตระกูลของอาร์ทริเดสอย่างที่เขาคิดแต่เป็นตระกูลของเฮอร์โคเนนครับโดยเจสสิก้าเนี่ยคือบุตรสาวของบารอนครับซึ่งทำให้ Paul เนี่ยได้รับความสามารถพิเศษที่ไม่ได้มีแค่การฝึกฝนของเบรนแต่ยังมาจากความสัมพันธ์ในสายเลือดที่มืดมนนี้และเมื่อ Paul ครับได้ดื่มน้ำ Water of Life เนี่ยเขากลายเป็นเคลวิซัสบุคคลที่มีความสามารถในการเข้าถึงความทรงจำทั้งบรรพบุรุษชายและหญิงนอกจากนี้เนี่ยเขายังสามารถมองเห็นอนาคตได้ความสามารถที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ทั้งใบสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่คาดหวังของชาวเฟรเมนชาวทะเลทรายที่ยิ่งใหญ่ที่มองว่าเขาเนี่ยคือลิซานอัลกริดผู้ที่จะนำพวกเขาเนี่ยไปสู่การต่อสู้ที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่การเปิดเผยที่สำคัญนี้ครับทำให้ Paul เนี่ยมีภารกิจใหญ่ที่ต้องรับมือเขาเนี่ยต้องพาคนทั้งหมดของเฟรเมนเนี่ยต่อสู้กับทั้งกองทัพเฮอร์โคเนนและซาดูก้าของจักรพรรดิพวกเขาเนี่ยมีเป้าหมายที่จะยึดอาราคิสครับซึ่งเป็นที่ตั้งของสไปซ์ทรัพย์สินที่มีค่าและสำคัญที่สุดในจักรวาลครับด้วยความช่วยเหลือของเฟรเมนครับ Paul และเจสสิก้าเนี่ยก็นำพาพวกเขาผ่านการต่อสู้ครั้งสำคัญที่สุดท้ายเนี่ยก็ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะศึกครั้งนี้มาได้โดยหลังจากที่ได้รับชัยชนะครั้งนี้ครับ Paul เนี่ยก็ก้าวเข้าสู่บัลลังก์ของอาราเคนครับซึ่งเขาเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับบารอนฮาโคเมนผู้ที่เคยเป็นศัตรูตัวสำคัญครับ Paul เนี่ยได้กำจัดบารอนได้สำเร็จพร้อมกับจักรพรรดิลูกสาวของเขาเนี่ยไปเป็นเชลยความสามารถที่ Paul ได้รับจากการฝึกฝนและความสามารถพิเศษที่ทำให้ตัวเขาเองครับมีอำนาจในการกำหนดอนาคตและในที่สุดครับเขาก็ท้าทายจักรวรรดิโดยการสั่งการให้ทั้งจักรวรรดิเนี่ยยอมรับเขาในฐานะจักรพรรดิมิเช่นนั้นเนี่ยเขาจะทำลายสไปซ์ทั้งหมดโดยการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะต้องทำนั่นก็คือการที่ Paul เนี่ยต้องตกลงแต่งงานกับ Princess อิรูรานแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะรักชานี่อย่างมากมายก็ตามโดยชานี่เนี่ยที่ไม่สามารถไปกับเขาได้ต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดและการจากลา การแยกทางกันครับทำให้ชานีต้องสะเทือนใจเป็นอย่างมาก และเธอเนี่ยก็เดินทางไปในทะเลทรายครับขี่หนอนทรายอย่างลำพัง โดยเธอทิ้งพอและการต่อสู้ทั้งหมดเอาไว้ในเบื้องหลัง โดยในขณะที่การต่อสู้กับเฮอร์โคเนนยัง
เทพ IPTV ครบทุกความบันเทิง ทุกแพลตฟอร์ม จบในที่เดียว
ไม่จบครับ เราจะได้เห็นตัวละครที่เหลืออยู่ในเรื่องรวมถึงเมอร์กอตที่กำลังตั้งครรภ์ลูกของเฟรย์ซึ่งจะกลายเป็นอีกหนึ่งความท้าทายในอนาคตครับ เครเน่ที่รอดชีวิตจากการสังหารหมู่กลับมา และสามารถฆ่าเดอะบีสในระหว่างที่การปฏิวัติของชาวเฟอร์เนน นอกจากนี้เนี่ยการปรากฏตัวของอาริอาในอนาคตเนี่ยที่สามารถสื่อสารกับทั้งพอลและเจสสิก้าจากในท้อง ก็ทำให้เรื่องนี้เนี่ยดำเนินเรื่องได้อย่างน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และนี่ครับก็คือการเดินทางที่เต็มด้วยความท้าทายและการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลของ Dune Part Two ทุกการกระทำของพอลครับจะกำหนดทิศทางของอนาคตของจักรวาล ความรักและการสูญเสีย การต่อสู้ทางจิตใจครับรวมถึงการต่อสู้ทางการเมือง ที่มีผลกระทบต่อทุกคนในโลกใบนี้ คุณจะเห็นว่าโลกของอาราคิสเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ทะเลทรายเท่านั้น แต่มันคือสนามรบ ความเชื่อ ความจริง ที่ซ่อนอยู่ทุกมุมของตัวละครครับ และถ้าคุณเนี่ยชื่นชอบเนื้อหานี้ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องสปอยหนังและซีรีส์เพิ่มเติมครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราทุกสัปดาห์เนี่ยเราจะมีการสปอยหนังและซีรีส์ใหม่ๆครับที่พาคุณไปพบกับเรื่องราวที่ไม่เหมือนใครในจักรวาลของภาพยนตร์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากช่องสปอยอย่างเทพ ที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่พลาดทุกการสปอย ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ